สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PB Supercar อีกครั้งนะครับ ผมภาพ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับเพิ่มเติม ห้า อันดับคนดังในไทยที่ครอบครองรถหรูนะครับ อันดับที่ ห้า คุณบีมศรัณยูนะครับ คุณบีมศรัณยูเนี่ยชื่อจริงคือศรัณยูประชากฤษนะครับ เป็นพิธีกรดีเจชาวไทยนะครับ แล้วก็เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรเลยนะฮะ ครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นครอบครัวที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์นะครับ ก็เลยเป็นคนที่มีความหลงใหลเกี่ยวกับรถยนต์ตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะ คุณบีมเนี่ยได้มีรถที่ครอบครองอยู่ทั้งหมดหลายคันเลยนะฮะ แต่ผมจะยกมาแค่ สอง คันนะครับ คันแรกก็เป็นตัว Lotus Evora นะฮะ ตัว Lotus Evora เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นรถที่เรียกว่าดิบเหลือเกินนะฮะสำหรับค่ายของ Lotus นะครับ แล้วก็เป็นรถที่ใช้เครื่อง สามจุดห้า ลิตรนะฮะ วี หก อาจจะเครื่องไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ แต่บอกเลยว่าดิบสุดๆนะฮะสำหรับ Lotus รถคันนี้เนี่ยคุณบีมบอกว่าซื้อมาในราคาอยู่ที่ประมาณ เก้า ล้านบาทนะครับผม ส่วนคันที่สองเนี่ยเป็นรถที่เรียกว่าโอ้โหหายากสุดๆในเมืองไทยเลยนะฮะ เป็นรถค่าย Lamborghini นะฮะ ชื่อรุ่นว่า Lamborghini Countach ตัวรุ่นย่อยเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่ผมเดาว่าเป็นตัว แอล พี ห้าร้อย เอส ละกันครับผม ตัวนี้เป็นรถที่ทางคุณบีมเนี่ยสร้างมาจากซากเลยนะฮะ บอกเลยว่าไม่ง่ายเลยฮะที่จะเอารถซากเนี่ยทำมาให้สวยงามได้ขนาดนี้นะฮะ รวมๆมูลค่าในการสร้างของรถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเก็บรายละเอียดทุกอย่างตั้งแต่เริ่มจนจบเนี่ยน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านบาทเลยนะฮะสำหรับตัว Lamborghini Countach นะฮะ ซึ่งตัวรถคันจริงๆเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับของเขาเนี่ยเครื่องอะไร แต่ว่าถ้าเป็นตั้งแต่ออกมาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นเครื่อง วี สิบสอง นะครับของทาง Lamborghini แล้วก็ใช้เครื่องตัว ห้าจุดสอง ลิตรนะฮะ ตัว Lamborghini Countach เนี่ยให้แรงม้าอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้านะฮะ แล้วตัวเอกลักษณ์ของ Countach เนี่ยคือเป็น Lamborghini รุ่นแรกเลยนะฮะที่ใช้ Scissor Doors นะครับ ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของทาง Lamborghini ก็มีตั้งแต่ Countach นะฮะเป็นตัวแรก แล้วก็ต่อมาก็เป็นตัว Diablo นะฮะ Diablo ก็ตัวที่เพลง พี บี Supercar เนี่ยเพิ่งรีวิวมานะฮะ คลิกลิงก์ได้เลยนะครับผม แล้วก็มีตัว Lamborghini Murcielago นะฮะ ก็คือต่อมา แล้วก็เป็น Lamborghini Aventador นะฮะ คือ สี่ รุ่นนี้เนี่ยเป็นลาย วี สิบสอง แล้วก็ใช้ Scissor Doors ครับ แต่ว่า Countach เนี่ยเป็นตัวแรกสุดนะฮะที่ใช้ Scissor Door ครับผม อันดับที่ สี่ นะครับ เป็นคุณท็อปณัฐเศรษฐ์นะครับ คุณท็อปณัฐเศรษฐ์เนี่ยชื่อจริงคือดรณัฐเศรษฐ์ภูลทรัพย์มณีนะครับผม เป็นเซเลบชื่อดังพิธีกรรายการตามงานอีเวนต์ด้วยนะฮะ รวมถึงเป็นเจ้าของธุรกิจที่กำลังประสบความสำเร็จสุดๆเลยนะฮะ คุณท็อปณัฐเศรษฐ์เนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าหลงไหลในเรื่องรถยนต์มากๆเลยนะฮะ เพราะว่าเขาครอบครองรถหรูซุปเปอร์คาร์มากมายเหลือเกินนะครับผม รถที่เขาครอบครองเนี่ยวันนี้ผมขอพูดแค่ตัว Ferrari แล้วก็ตัวรถล่าสุดนะครับ รถคันอื่นก็ลองติดตามจากเพจส่วนตัวเขาได้นะครับผม รถคันแรกเนี่ยก็คือตัว Ferrari สามสี่แปด ที เอส นะครับผม เป็นตัว Targa Top รถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สามจุดสี่ ลิตร วี แปด นะครับของทาง Ferrari ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หก ล้านบาทนะครับ ทางคุณท็อปเนี่ยเคยมี Ferrari สามสี่แปด จี ที บี นะฮะที่เขาบอกแล้วก็มี ที เอส เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Line Up สามสี่แปดนะเขาเคยมีทั้งหมด สาม คันนะฮะ แล้วก็คันที่สองเนี่ยเป็น Ferrari สามห้าห้า นะฮะ Ferrari สามห้าห้า เนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าคลาสสิกก่อนที่จะเปลี่ยนมายุคประมาณ สองพัน ที่เป็น สามหกศูนย์ นะฮะ เป็นเครื่อง สามจุดห้า ลิตรนะครับ ก็คือตัวต่อจากตัว Ferrari สามสี่แปด นั่นเอง คุณท็อปบอกว่าราคาสูงมากๆเลยนะฮะ ซึ่งราคาเนี่ยก็น่าจะ แปดถึงสิบ ล้านได้เลยนะสำหรับตัว สามห้า ในราคาปัจจุบันนะครับผม แล้วก็คันที่ สาม นะครับ เป็นตัว Ferrari เอฟ สี่สามศูนย์ นะฮะ Ferrari เอฟ สี่สามศูนย์ เนี่ยเครื่องใช้เครื่อง สี่จุดสาม ลิตรนะฮะ วี แปด ให้แรงม้าอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย แรงม้านะครับ คุณท็อปบอกว่ารถคันนี้เนี่ย เขาเคยมี Ferrari ตัว สี่สามศูนย์ Line Up เนี่ยแค่ สี่สามศูนย์ นะฮะเคยมีอยู่ สาม คัน แล้วก็เป็น สาม คันที่สีแตกต่างกันหมด ก็คือมีตัวสีสีแดงนะฮะตัวสีขาว แล้วก็ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับออกจากโรงงานเลยทีเดียว แล้วก็เปลี่ยนกันชนหน้าเนี่ยให้เหมือนตัว สี่สามศูนย์ Scuderia นะฮะ แล้วก็ล่าสุดนะครับเพิ่งถอยรถออกมาหมาดๆเลยนะฮะสำหรับตัว Lamborghini Huracan Evo นะครับผมเป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับซึ่งราคาตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับอันนี้คือราคารวมออปชันนะฮะซึ่งอาจจะมากน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่กันไปนะครับผมอันดับที่ สาม ดี เจ พี เค นะครับโหชื่อดังมากเลยคนนี้ ดี เจ พี เค เนี่ยชื่อจริงชื่อปิยวัฒน์เข็มเพชรนะครับจบการศึกษาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับบอกเลยว่าโหเสียงเขานี่นุ่มน่าฟังมากเลยนะฮะเป็นคนที่ชอบแต่งรถมากๆคือบอกเลยนะว่าถ้าเขาซื้อรถมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเห็นเขาไม่แต่งรถเนี่ยแสดงว่าเขาเพิ่งซื้อมาเลยนะฮะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ซื้อมาผ่านไปสักพักเนี่ย ดี เจ พี เค เนี่ยต้องแต่งรถนะฮะแต่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแต่งไฟแต่งแม็กใส่ part คาร์บอนเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เขาจัดโมทุกอย่างเลยนะฮะทาง PB Supercar นะฮะเคยได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณ พี เค นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปสั้นๆกันเลยดีกว่านะครับ
ผมมองแล้วผมแบบโอ้โหรู้สึกตั้งแต่พี่พีเคขับเข้ามานี่ผมต้องรีบควักกล้องขึ้นมาถ่ายเลย คือแบบสเปคสวยมาก
เหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียว ขออีกสักสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงนี่
อีกสี่ชั่วโมง gap นี้จะหายไป
ครับ
ซึ่งสำหรับคนดูตอนเนี้ยบอกถ้าถ้าคนที่ดูอยู่แล้วบอกว่า gap แค่นี้มันมีความหมายยังไงแสดงว่าคุณไม่รักรถจริงๆ
ครับ ครับงั้นขอให้คำอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
ครับคือสำหรับผมอะถ้าเกิดใส่พอใส่แม็กจาก
อ่า
สิบเก้า มาเป็น ยี่สิบข้างหน้าปั๊บรถมันจะสูงขึ้นนิดนึงพอสูงขึ้นนิดนึงปุ๊บรถจะให้สวยอะมันต้องไม่
ครับครับ อ๋อครับผม
gap ตรงนี้มันต้องน้อยมาก
ครับเข้าใจครับ
แต่แต่ดีไซน์ของโช้คดีไซน์ของสปริงมันต้องดีพอที่จะไม่ขูดกับตัวถัง
ครับ ปกตินี่ขับคันนี้บ่อยขนาดไหนครับ
นี่แหละครับวันอาทิตย์ได้วันเดียวเพราะว่า
เฉพาะวันเดียวเลยครับ
ทุกวันไปกับคันนู้น
อ๋อคันนู้นตรงนู้นเลยนะครับ
คันคันนู้นอ่ะได้ตังค์
ครับ ครับ
คันนี้เสียตังค์
คันนี้เสียตังค์นะครับ
คันนู้นไปไปไปทำงานได้ตังค์
ครับผมวันนี้บอกเลยครับต้องขอขอบคุณพี่พีเคมากๆเลยครับผมเป็น เอฟ ซี พี่พีเคมานานมากเลยแล้วก็เรียกว่าเป็นกูรูทางด้านซุปเปอร์คาร์ของเมืองไทยที่แท้จริงท่านหนึ่งเลยนะฮะ
ขอบคุณมากๆครับ เรียกว่าอยากรู้อะไรมาถูกร้านแล้วล่ะ
มาถูกร้านแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่พีเคมากๆนะครับ
ขอบคุณนะครับแล้วสวัสดีทุกคนที่อเมริกาคิดถึงบ้าน
ครับผมขอบคุณมากครับพี่พีเคสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
คนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นสายซูเปอร์คาร์สุดๆตัวจริงนะฮะที่เห็นเนี่ยเป็น McLaren ห้าเจ็ดศูนย์ เอส นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไล่รถที่เขาเคยขับนะครับเท่าที่ผมทราบคันแรกเนี่ยที่เขาเคยขับเนี่ยตัวซูเปอร์คาร์ก็มีตัว Audi อาร์ แปด วี สิบ Spider นะฮะคือเครื่อง วี สิบ ของทาง Audi ห้าจุดสอง ลิตรนะครับผมเป็นตัวหลังคาเปิดประทุนได้นะฮะราคาคันนี้เนี่ยตอนถ้าเป็นใหม่ๆเนี่ย วี สิบ เนี่ยบอกเลยว่าน่าจะ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ล้านบาทได้นะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็จัดตัว Ferrari สามหกศูนย์ นะครับผม อันนี้เป็น Line Up วี แปด ของทาง Ferrari นะครับ เครื่อง สามจุดหก ลิตรนะฮะ ราคาอยู่ที่ประมาณ แปด ล้านบาทในปัจจุบัน แต่ว่าถ้าราคาใหม่ๆเนี่ยก็น่าประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านบาทนะครับ เขาเป็นคนหลงใหลใน Ferrari นะฮะ ก็ต้องจัดต่อในไทย วี แปด อย่าง Ferrari สี่ห้าแปด Spider นะฮะ ของคุณ พี เค เนี่ยเขาก็ไปทำให้คล้ายกับตัว สี่ห้าแปด Speciale Aperta นะครับ ก็คือตัวเปิดประทุนของทาง สี่ห้าแปด แล้วก็เป็นตัว Lightweight นะฮะ แต่คือตัวนี้เป็นตัว สี่ห้าแปด Spider นั่นเองนะฮะ รถเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบแปดถึงสิบเก้า ล้านบาทนะครับ ซึ่งราคาเต็มๆจริงๆเนี่ยน่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ล้านบาทนะฮะสำหรับตัว สี่ห้าแปด Spider แล้วก็เขาก็จัดต่อในตัว McLaren ห้าเจ็ดศูนย์ เอส นะฮะ ซึ่งก็เห็นตามคลิปนั่นเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยสนนราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทนะฮะในราคาปัจจุบัน แล้วก็ราคาเต็มเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับ แล้วก็ทางคุณ พี เค เนี่ยเพิ่งถอยรถใหม่ล่าสุดมาเลยนะฮะจากค่าย Mercedes-Benz ฮะ Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี จี ที ซี Edition ห้าสิบ นะฮะ หรือว่าเป็นตัวฉลอง ห้าสิบ ปีของทาง Mercedes เอ เอ็ม จี นะฮะ เรียกว่าหายากสุดๆเลยนะ ไม่ใช่แค่ตัวธรรมดา แต่เป็นตัว Edition ห้าสิบ นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ล้านบาทนะครับ หลายๆคนในช่อง พี บี Supercar คอมเมนต์คลิปล่าสุดบอกทำไมไม่มีคนนี้นะครับ เราจัดให้เลยนะครับ กับอันดับ สอง ในคลิปนี้กับคุณ dj เพชรจ้านะครับผม dj เพชรจ้าเนี่ยเป็นพิธีกร ดี เจ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับผมเขาชื่อจริงชื่อคุณวิเชียรกุศลมโนมัยนะครับผมจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับแล้วก็เป็นดีเจประจำคลื่น เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits นั่นเองนะครับในการทำ YouTube เนี่ยเขาก็ทำ YouTube ทั้งเรื่องรถแล้วก็เรื่องชีวิตส่วนตัวเขาด้วยนะฮะแล้วก็ที่ดังๆเนี่ยก็เป็นน้องไทก้านะครับลูกชายของเขานั่นเอง ตัว dj เพชรจ้าเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าหลงไหลในรถอเมริกันมากๆเลยทีเดียวเรียกว่าถ้าดูหนังเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็อยากจัดรถคันนั้นนะฮะใน garage ของเขาเนี่ยมีหลายคันมากๆแต่ว่าผมขอยกตัวอย่างมาบางคันเท่านั้นนะครับคันแรกเนี่ยเป็น American Muscle ของจริงนะครับ Dodge Challenger เอส อาร์ ที แปด นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่อง หกจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ วี แปด แล้วก็ให้แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้า ในส่วนของตัว เอส อาร์ ที แปด เนี่ยเขาไปจูนมาเพิ่มนะฮะให้แรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยทีเดียวแรงมากเหลือเกิน แล้วรถคันนี้เนี่ยถ้าเข้าที่ไทยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านนะครับเพราะว่าเป็นตัวค่อนข้างพิเศษเหมือนกันนะฮะตัวแรงเลยแล้วก็เครื่องใหญ่มากๆเลยนะครับผมต่อมานะครับเป็นตัว Toyota Supra เอ แปดสิบ นะครับหรือว่าเป็นตัว fourth generation ก็คือ generation ที่ สี่ นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่อยู่ในช่วงปีประมาณ สองพัน ถึง สองพันหก นะฮะใช้เครื่อง สาม ลิตรนะฮะแต่ว่าเป็นตัว หก สูบเรียงนะครับก็คือเป็นตัว ไอ หก นั่นเอง รถคันนี้เนี่ยเขาได้มาเป็นรถสีขาวนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ดูจากรถในบ้านเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะ wrap เป็นสีแดงนะครับเพื่อให้เข้ากับรถคันอื่นๆในบ้านนั่นเองนะฮะเหตุผลที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เขาซื้อมาเนี่ย Toyota Supra ตัวใหม่กำลังจะออกมา ซึ่งเขาให้เหตุผลว่าถ้า Toyota Supra ตัวใหม่ออกมาเนี่ยไม่สวยขึ้นมา รถคันนี้เนี่ยจะมูลค่าเพิ่มขึ้นเพราะว่าคนจะแห่กลับไป เล่นในรถรุ่นเก่าๆนะครับที่หน้าตาสวยกว่านั่นเองนะฮะคันต่อมาเป็นตัว Chevrolet ซี เจ็ด Stingray นะครับซึ่งเป็นตัว Generation รองจากล่าสุดนะครับที่เป็น ซี แปด ซี เจ็ด Stingray เนี่ยเขาได้มาเป็นสีดำนะครับแต่ก็สุดท้ายก็เป็นเป็นสีแดงนะครับใช้เครื่อง หกจุดสอง ลิตรนะครับ วี แปด ให้แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้านะครับซึ่งผลิตอยู่ในช่วงปีประมาณ สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเก้า นะครับเข้าไทยเนี่ยน่าจะราคาอยู่ที่ประมาณสัก แปดเก้า ล้านบาทได้นะฮะอย่าลืมไปดู PB Supercar รีวิวคันนี้มาแล้วนะครับในส่วนของอันดับที่หนึ่งเนี่ยบอกเลยนะครับว่าคนนี้คนดังที่สุดในชั่วโมงนี้บอกเลยนะฮะว่าไม่มีใครดังกว่าคนนี้ในตอนนี้แล้วนะฮะกับประโยคที่ติดปากยอดฮิตและทำให้เขาโด่งดังข้ามคืนสุดๆฮะกับประโยคที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักครับผมคนนี้เขามีหลายอาชีพเหลือเกินแต่อาชีพหลักของเขาเป็นไลฟ์โค้ชนะฮะเป็นโซเชียลอินฟลูเอนเซอร์นะฮะแล้วอาชีพรองของเขาก็คือชาวไร่หรือคนปลูกป่านั่นเองนะครับมาพบกับอันดับที่หนึ่งของวันนี้ชอนชาวไร่ครับผมคุณชอนชาวไร่เนี่ยเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับเป็นคนไทยที่เติบโตที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะครับผมคุณไลฟ์โค้ชเนี่ยเป็นคนที่โด่งดังมากนะฮะเนื่องจากเขาไปทำไร่นะฮะไปปลูกป่าแล้วก็ได้ให้คำพูดเกี่ยวกับ คุณ หรือว่าคุณ คนหนึ่งนะฮะ พูดถึงเรื่องว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักนะครับซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้เป็นคนที่หลายๆคนชอบมากเท่าไหร่นะครับเพราะหลังจากที่เขาพูดคำว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักเนี่ยเขาก็ดังขึ้นเรียกว่าดังข้ามคืนนะประโยคนี้แบบว่าจุดพลุมาเลยนะฮะสุดท้ายนี้ครับก็เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าอย่าไปชมใครน่ารักเรื่อยเปื่อยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะชีวิตจะไม่ค่อยน่ารักแบบนี้นะฮะพูดถึงเขามาเยอะแล้วจริงๆเนี่ยวันนี้ผมจัดห้าดาวนะครับลืมไปเลยว่าสำหรับคนที่มีรถหรูนะฮะตัวของเขาเองเนี่ยก็เอาสั้นๆนะฮะเป็นตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด นะครับเป็นตัวไฮบริดของทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะเปิดประตูเนี่ยหล่อแล้วกันนะฮะกับราคา สิบสอง ล้านที่เขาบอกว่าหลังจากซื้อมาแล้วเนี่ยทุกข์ใจวงเวงเศร้าใจอะไรของเขานะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ขายเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็ตามนั้นละกันเอาละครับก็จบไปสำหรับคลิปห้าดาวนะครับคนดังในไทยที่ครอบครองรถหรูนะครับชอบอันดับไหนเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าชอบให้ผมทำคลิปแนวนี้นะฮะอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เรานะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกริ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับผมผมภาพ PB Supercar ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม